สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเสนอเมนู แกงหน่อไม้ครับครับ แกงหน่อไม้ หน่อไม้อัดครับบ่มีหน่อไม้สดครับ หั่นเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องแกงก็ตำแล้วครับ ตะไคร้หอมกระเทียมพริกครับครับ เครื่องเน้นๆเลยครับ ผักเน่าครับหรือชะอม นี่ดอกบวบบวบเหลี่ยมครับ ลูกโดดครับ แกงเท่าที่มีครับ ใส่เท่าที่มี มีเท่าที่ใส่ครับมาครับมาแกงนำกันครับพี่น้องแกงแบบบานๆครับ ห่อหน่อไม้ไปต้มเลยครับ ไม้ไปต้มใส่ยานางไว้เลยครับ ใส่เครื่องแกงเลยครับ เครื่องแกงเน้นๆเลยครับ ปลาร้าครับ ปลาร้า ครับ ปลาร้าของแซ่บของนัวครับ แกงหน่อไม้แบบปลานี่คาดบ่ได้ครับปลาร้า ตัวเน้นปลาร้าครับ ปลาร้า แซ่บๆ ต้องถึงปลาร้าครับ เดี๋ยวจะก้างครับ เดี๋ยวจะก้าง แป้งนัวครับใส่หลายแซ่บหลาย ครับ นัว ชิมครับชิม อืม สวัสดีครับแซ่บๆ โอ้เผ็ดดีจัง ลูกโดดนี่บริไซไว้นะ เผ็ดดีจังครับพี่น้อง ใส่บวบครับบวบเหลี่ยม วันนี้บ่มีเห็ดนะครับ ใส่เท่าที่มี กินเท่าที่มีครับ มีเท่าที่ใส่ เบิ่งบวบครับสุกหรือยัง อีกน้อยครับก็ยังบ่สุก อืมบวบสุกแล้วครับบวบสุกแล้ว ใส่ผักเน่าครับ หรือชะอม ครับเน่าครับ ผักเน่าหรือชะอม หน้าแรงในเกได้ครับ ใบตูบ่มีมีน้อยนึงมันแห้ง แล้งครับเลยบ่ได้เก็บมาใส่ ครับเนาะ แกงหน่อไม้แบบบานๆครับสูตรคนหลังเขาครับมาครับไปกินกันครับ มีเท่าที่ใส่ครับ ครับแซ่บๆกันครับพี่น้อง แซ่บๆสดน้ำมันฮ้อน ครับกินกันครับ ครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับมากินกันครับพี่น้องเจียวปลาร้า หลายเป็นตัวนะครับ อันนี้ส้มหมูครับหรือแหนมหมูครับ ครับ บอกฟ้าวๆนะครับเพราะว่าเสียงนี่มันรบกวนครับ